จะเป็นยังไงเมื่อตำรวจที่อันตรายที่สุด พร้อมที่จะแลกชีวิตของตัวเอง เพื่อตามล้างแค้นไอ้คนที่มันทำกับภรรยาของเขา สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Max Payne คนมหากาฬถอนรากทรชน โดยที่ตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของแม็กซ์เจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบฝีมือดี ที่จู่ๆวันหนึ่งเขาต้องมาสูญเสียภรรยาจากเหตุการณ์บางอย่างไป และจากเหตุการณ์ในตอนนั้นมันก็ทำให้แม็กเขาอุทิศทุกอย่าง เพื่อหาทางตามล้างแค้นคนที่มันบังอาจมาทำกับภรรยาเขาให้ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วแม็กเขาจะสามารถล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของภรรยาเขาจะเป็นใครกันแน่ ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่กำลังจมน้ำและด้วยความตายที่กำลังย่างกลายเข้ามา มันก็ได้ทำให้เขานึกย้อนถึงเหตุการณ์ในอดีตต่างๆ มากมาย แต่ทว่าก่อนที่แม็กซ์เพนพระเอกของเราจะมาถึงจุดนี้ ตัวหนังก็ได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อ1สัปดาห์ก่อนหน้า ในตอนนั้นเองหัวหน้าของทางตำรวจเขาก็ได้พาชายที่มีชื่อว่าจิมมาแนะนำให้กับแม็กรู้จัก และก็ดูเหมือนว่าจิมเขาน่าจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีมา ซึ่งนั่นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องมาทำงานร่วมกับแม็กที่ฝ่ายสืบสวนคดีเก่าแบบนี้ ส่วนทางฝั่งของแม็กถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามา พระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจในตัวของจิมแม้แต่น้อยเลยแม็กเขายังคงวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ในครั้งอดีตที่ทำให้เขาเสียใจมากๆ และจากเหตุการณ์ในตอนนั้น มันก็ได้ทำให้ตัวตนของแม็กนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ต่อมาหลังจากที่แม็กเขาทำงานเสร็จ พระเอกของเราก็ได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นก็ได้มีชายขี้ยา3คนกำลังนั่งสุมหัวกันอยู่ พอเจ้าพวกนี้ได้เห็นแม็กเดินผ่านหน้าไป พวกเขาก็ได้รีบเดินตามแม็กเข้ามาในห้องน้ำทันที และหลังจากที่เข้ามาแล้ว ชายที่เป็นหัวโจกก็ได้ใช้ปืนบังคับให้แม็กส่งนาฬิกาของเขามา แต่ทว่าพอลองสังเกตนาฬิกาเรือนนี้ดีๆ ปรากฏว่าเจ้านาฬิกาเรือนนี้มันก็เป็นนาฬิกาของเจ้าหัวโจกที่เพิ่งจะเอาไปจำนำมาเอง แถมแม็กเขาก็ได้พูดยืนยันไปด้วยว่ามันเป็นนาฬิกาเรือนนั้นจริงๆ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นนาฬิกาที่เพิ่งจะเอาไปจำนำมาก็ตามทว่าในตอนนี้เองเจ้าโจรทั้ง3คนก็ไม่สนแล้ว พวกเขาทั้งหมดได้บังคับให้แม็กส่งนาฬิกามาซะ ทางฝั่งของแม็กเขาก็ตั้งใจจะยอมมอบนาฬิกาเรือนนี้ให้มิหนำซ้ำเขายังเรียกให้ดักหนึ่งในเจ้าพวกนั้นเดินมาเอาเองด้วยทว่าด้วยความลนลานของดักเขาก็ได้ทำนาฬิกาตกแม็กเขาก็เลยได้ใช้จังหวะนี้เล่นงานเจ้าหัวโจกไปชายคนหนึ่งที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีก็ได้วิ่งหนีไปก่อนเลย ส่วนดักเขาก็ได้พยายามเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำแต่แม็กเขาก็ได้ใช้ปืนของตัวเองกระหน่ำยิงทุกห้อง จนในท้ายที่สุดดักที่ไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้ว เขาก็ได้ถูกพระเอกของเราจับตัวเข้าจนได้ ทางฝั่งของแม็กเขาได้หยิบรูปผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาให้ดักดู ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือมิเชลภรรยาของแม็กเอง แม็กได้ถามดักไปว่ารู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้บ้าง แต่ปรากฏว่าดักก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แถมพอเค้นถามหนักเข้าเรื่อยๆ ตัวของดักเขาก็เริ่มที่จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว ส่วนเพื่อนอีกคนนึงของดักที่วิ่งหนีไปก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าชายคนนั้นเขาก็จะเห็นภาพของปีศาจอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็หนักขนาดที่ทำให้เขาสติแตกจนโดนรถไฟชนไปเลยด้วยตัดภาพกลับมาที่แม็กหลังจากที่เขาไม่ได้เรื่องอะไรมาจากดักเลยแม็กก็ได้ตัดสินใจกลับมาหาเพื่อนของเขาที่เคยเป็นสายให้มาก่อน ซึ่งแม็กเขาก็ตั้งใจจะมาขอรายชื่อของคนถัดไป ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของมิเชลภรรยาของเขา แต่ทว่าทีเวอร์เพื่อนของแม็กคนนี้เขาก็ได้บอกไป ว่าเรื่องของมิเชลมันผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วนะเจ้าพวกคนที่เล่นงานมิเชลมันอาจจะตายกันไปหมดแล้วก็ได้อีกทั้งในตอนนี้เองทีเวอร์เขาก็เลิกทำผิดกฎหมายแล้วด้วยทีเวอร์ก็เลยอยากขอร้องให้แม็กนะเลิกยุ่งกับเขาสักทีแต่ปรากฏว่าทางฝั่งแม็กที่ไม่สามารถปล่อยวางเรื่องของมิเชลไปได้แม็กเขาก็ได้พยายามข่มขู่ให้ทีเวอร์บอกรายชื่อของคนต่อไปมาซะระหว่างที่พระเอกของเรากำลังจัดการกับทีเวอร์อยู่จู่ๆแม่สาวชุดแดงคนนี้ก็ได้เดินเข้ามาหาแม็กโดยที่ตัวของเธอเองก็มีชื่อว่านาตาชาและก็ดูเหมือนว่านาตาชาเนี่ยเธอจะถูกใจในตัวของแม็กมากๆทว่ายังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันพี่สาวของนาตาชาเธอก็ได้เดินเข้ามาเพื่อจะเอาตัวน้องสาวของตัวเองกลับไปทำให้แม็กที่เห็นว่านาตาชาเธอกำลังถูกเล่นงานเขาก็ได้เข้าไปห้ามพร้อมกับโชว์ตาตำรวจของตัวเองให้กับพี่สาวนาตาชาได้เห็นฝั่งโมนาพี่สาวของนาตาชาด้วยความที่เธอก็ไม่อยากมีปัญหากับตำรวจในคืนนี้เองเธอก็เลยยอมปล่อยตัวน้องสาวไปก่อนส่วนเหตุผลที่ทำให้แม็กเขาเลือกช่วยนาตาชาเอาไว้มันก็มาจากการที่เขาเห็นรอยสักรูปปีกที่มือของนาตาชาซึ่งรอยสักที่ว่านั้นมันก็มีความเกี่ยวข้องกับมิเชลอยู่แม็กเขาก็เลยตั้งใจจะถามเรื่องนี้กับเธอแต่ยังไม่ทันได้ถามจู่ๆนาตาชาเธอก็ได้หายตัวไปแม็กเขาก็เลยเดินออกตามหานาตาชาทั่วคลับแห่งนี้ว่าเธอไปไหนทว่าแม็กเขาก็ดันโชคร้ายมาเจอกับชายคนหนึ่งเข้าและแถมชายคนนี้ก็ยังจ้องแม็กแบบไม่ละสายตาเลยด้วยแต่ก็ยังโชคดีที่นาตาชาเธอได้เดินเข้ามาหาพระเอกของเราได้ทันเวลาและนาตาชาเธอก็รู้จักกับรูมิโนชายที่อยู่ตรงหน้าสุดท้ายเธอก็เลยสามารถพาแม็กออกมาได้โดยที่เหตุการณ์มันก็ไม่ได้บานปลายไปมากกว่านี้หลังจากนั้นแม็กก็ได้พานาตาชากลับมาที่บ้านเพื่อจะถามเธอว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของมิเชลหรือเปล่าแต่ปรากฏว่านาตาชาเธอก็ไม่ได้ยอมบอกอะไรเลยตัวเธอเองจ้องแต่จะคุยเรื่องบนเตียงกับแม็กแถมเธอก็ยังพูดดูถูกไปจนถึงมิเชลด้วยนั่นก็เลยทำให้แม็กฉุนขาดไล่นาตาชาออกมาจากบ้านส่วนทางฝั่งนาตาชาที่ถูกไล่ขนาดนั้นยังไงหญิงสาวคนนี้ก็ไม่ยอมอยู่ในบ้านของแม็กต่อไปอยู่แล้วเธอได้คว้าของทุกอย่างที่เป็นของตัวเองแล้วก็เดินออกมาทันทีแต่ระหว่างทางที่เธอกำลังเดินอยู่ในตอกดูเหมือนว่านาตาชาเธอก็จะมีอาการที่ขาดยามากๆเมื่อเป็นแบบนั้นนาตาชาเธอก็รีบโทรไปขอสิ่งที่เธอต้องการอย่างร้อนรนแต่แล้วจากฤทธิ์ของยาที่เธอเพิ่งจะกินไปก่อนหน้านี้มันก็ได้ทำให้เธอเห็นภาพของปีศาจมากมายที่เข้ามาจู่โจมเธอซึ่งนาตาชาเธอก็รู้สึกกลัวเจ้าปีศาจพวกนี้มากๆหลังจากนั้นในวันต่อมาแม็กเขาก็ได้เข้าไปทำงานตามปกติทว่าก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปจู่ๆอดีตคู่หูของแม็กที่มีชื่อว่าอเล็กเขาก็ได้ส่งสัญญาณให้แม็กไปขึ้นรถของเขาและพอแม็กขึ้นมาแล้วอเล็กก็ได้ขับรถพาแม็กไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งที่นี่เองมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นที่เกิดเหตุของคดีอะไรบางอย่างทางฝั่งแม็กเขาก็สงสัยว่าอเล็กพาเขามาที่นี่ทำไมแต่แล้วพอแม็กเขาได้เห็นรอยสักรูปปีกที่แขนของร่างนี้นั่นก็ทำให้แม็กเขารู้ได้ทันทีว่าเธอคนนี้ต้องคือนาตาชาแน่ๆบวกกับที่อเล็กเขาได้หยิบบัตรตำรวจของแม็กขึ้นมาพร้อมกับถามไปว่าเจ้าสิ่งนี้มันมาตกอยู่ที่เกิดเหตุได้ยังไงทางฝั่งอเล็กเขายังคงเป็นห่วงอดีตคู่หูของเขาอยู่ก่อนที่เรื่องมันจะหนักไปมากกว่านี้อเล็กเขาก็เลยเลือกจะมาถามแม็กก่อนว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่แต่ด้วยความที่3 ปีก่อนอเล็กเขาก็เป็นคนทำคดีของมิเชลซึ่งคดีนั้นก็ยังไม่สามารถตามหาตัวคนร้ายได้ นั่นเลยเป็นที่มาที่ทำให้แม็กเขาโกรธอเล็กเพราะคิดว่าอเล็กน่ะทำไม่เต็มที่ทว่าทางฝั่งอเล็กเขาก็บอกมาตลอดว่าเขาทำทุกอย่างที่ทำได้ไปหมดแล้วแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นแม็กเขาก็ยังไม่ยอมเปิดใจให้กับอเล็กอยู่ดี ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงเหตุการณ์ในตอนนี้ด้วย หลังจากที่ไม่ได้ความร่วมมือจากแม็กอเล็กเองเขาก็หัวเสียมากๆที่ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลยทว่าระหว่างที่อเล็กกำลังตรวจสอบคดีของนาตาชาอยู่นั้นจู่ๆอเล็กก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ และพอเขาเอาแฟ้มคดีของมิเชลขึ้นมาดูอเล็กเขาก็ได้เห็นว่าหนึ่งในคนที่เข้ามาเล่นงานมิเชลชายคนนั้นมีรอยสักรูปปีกเหมือนกับนาตาชาเลย เมื่อรู้แบบนี้แล้วอเล็กเขาก็รีบโทรไปบอกเรื่องนี้กับแม็กในทันที ทางฝั่งแม็กในตอนแรกเขาก็ไม่ได้รับสายของอเล็กแต่พอเขาได้ฟังข้อความที่อเล็กได้ทิ้งเอาไว้แม็กก็ได้รีบเดินทางมาหาอเล็กที่บ้านในทันทีเหมือนกัน แต่พอมาถึงแม็กก็ได้เห็นว่าสภาพบ้านของอเล็กนั้นมันเละเทะมากๆมิหนำซ้ำระหว่างที่แม็กกำลังเดินตรวจสอบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าแม็กก็ได้ถูกใครบางคนดักเล่นงานเข้า แล้วแม็กเองเนี่ยก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่แล้วในท้ายที่สุดพระเอกของเราก็สามารถควักปืนมายิงเจ้าหมอนี่ได้ถึง6นัดหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนที่แม็กฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนี้เองก็มีบีบีชายที่แม็กรู้จักกำลังเฝ้าเขาอยู่ และบีบีก็ได้บอกกับแม็กไปด้วยว่าทุกคนที่สำนักงานเนี่ยล้วนสงสัยว่าแม็กเป็นคนเล่นงานอเล็กแต่แม็กที่ไม่สนใจอยู่แล้วเขาก็ไม่แคร์เลย และพอแม็กเขาหายดีแม็กก็ได้ไปร่วมงานศพของอเล็กทว่าแม็กก็ได้ถูกภรรยาของอเล็กตบหน้าเขาอย่างจังโดยภรรยาของอเล็กก็โกรธแม็กมากๆเนื่องจากถ้าเกิดแม็กเขายอมบอกเรื่องคดีไวกว่านี้ สามีของเธอเองก็อาจจะไม่ต้องมาตายแบบนี้ก็ได้ ต่อมาแม็กก็ได้ถูกจิมเจ้าหน้าที่สืบสวนอีกคนนึงเรียกตัวไปสอบสวน ซึ่งจิมก็ได้ถามแม็กไปว่าทำไมกระเป๋าของเขาถึงไปตกอยู่ที่นั่น แถมสองคนที่เพิ่งจะตายไป พวกเขาก็ล้วนได้เจอกับแม็กเป็นคนสุดท้ายทั้งนั้น แต่ทางฝั่งแม็กที่ฉุนจัดเขาก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับจิมเลย และถึงแม้ว่าบีบีจะพยายามเกลี้ยกล่อมเขาแค่ไหน มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของแม็กได้สักนิด แถมระหว่างที่ทั้งคู่กำลังลงลิฟต์มา จู่ๆแม็กก็ได้เดินตรงเข้าไปในห้องของอเล็กซ์โดยไม่สนคำพูดของคนในแผนกที่ได้พากันคิดไปว่าแม็กเป็นคนเล่นงานอเล็กซ์ส่วนทางด้านแม็กหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วแม็กเขาก็ได้ค้นดูว่าอเล็กพยายามจะบอกอะไรกับเขาเอาไว้ ซึ่งพอแม็กเขาได้ลองค้นไปเรื่อยๆแม็กเขาก็ได้เห็นความเกี่ยวข้องระหว่างคดีของนาตาชาและมิเชล พระเอกของเราก็เลยค้นไปต่อว่านาตาชาติดต่อกับใครเป็นคนสุดท้าย พอได้ชื่อมาแล้วแม็กเขาก็ได้หนีออกมา พร้อมกับจะไปตามหาดูว่าชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ แต่ระหว่างทางแม็กก็ได้ถูกโมนาพี่สาวของนาตาชาดักเล่นงาน ซึ่งโมนาก็คิดว่าแม็กนี่แหละเป็นคนฆ่าน้องสาวของเธอ โมนาก็เลยตั้งใจจะมาจัดการกับแม็กเพื่อล้างแค้นทว่าแม็กก็ได้อธิบายเรื่องทุกอย่างให้กับโมนาฟังทั้งหมด และพอโมนาได้ยินชื่อของโอเว่นผู้ชายที่นาตาชาเธอติดต่อไปก่อนที่เธอจะตาย ดูเหมือนว่าโมนาเธอก็จะรู้จักผู้ชายคนนี้ สุดท้ายโมนาก็เลยยอมเชื่อใจแม็กและก็ได้พาแม็กมาหาโอเว่นถึงที่ทว่าพอได้เจอกับโอเว่นสภาพของโอเว่นในตอนนี้ก็หนักมากๆ จากฤทธิ์ของยาโอเว่นก็ได้เห็นภาพของปีศาจมากมายตรงหน้าเขา และแล้วในท้ายที่สุดโอเว่นก็ได้เลือกจบชีวิตของตัวเองลงไปทำให้ในตอนนี้เองเบาะแสเดียวที่แม็กเขาจะพอตามสืบได้ มันก็คงจะมีเพียงแค่รอยสักรูปปีกที่แขนของโอเว่นเท่านั้นเมื่อรู้เพียงแค่นี้แม็กกับโมนาก็เลยเลือกไปที่ร้านสักเพื่อถามกับเจ้าของร้านดูว่ารอยสักนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ในตอนแรกดูเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าของร้านก็ไม่อยากจะบอกแต่พอเขาถูกแม็กเค้นถามไปเรื่อยๆในท้ายที่สุดเจ้าของร้านก็ยอมบอกว่ารอยสักนี้มันเคยเป็นรอยสักของพวกไวกิ้งที่จะสักเอาไว้ใช้คุ้มกันภัยจากสิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวระหว่างนั้นเองตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ลูมิโนชายที่แม็กเขาเคยได้เจอในตอนต้นเรื่องซึ่งในตอนนี้เองลูมิโนก็กำลังทรมานชายคนหนึ่งอยู่แถมลูมิโนก็ยังใช้สิ่งที่ชายคนนี้ต้องการที่สุดเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาสามารถจัดการได้อย่างเต็มที่ด้วยส่วนทางฝั่งโมนาหลังจากที่เธอแยกจากแม็กมาแล้วตัวเธอเองก็ได้มาถามข้อมูลกับลินคอนชายผู้ที่ทรงอิทธิพลมากคนหนึ่งในเมืองนี้ซึ่งเธอก็ได้ถามไปว่านาตาชาน้องสาวของเธอกำลังหนีอะไรอยู่กันแน่ทางฝั่งลินคอนเขาก็ยอมบอกมาแต่โดยดีว่าตัวของนาตาชาน่ะเธอกำลังหนีปีศาจที่มีชื่อว่าลูมิโนอยู่และถ้าอยากตามหาตัวลูมิโนเจ้าปีศาจที่ว่ามันก็อยู่ในสถานที่ที่มีชื่อว่าแล็กนาร็อกแต่หลังจากที่บอกเรื่องนี้จบแล้วลินคอนก็ได้พูดเตือนโมนาเอาไว้ว่าตัวของเธอควรอยู่ห่างจากแม็กซ์เพนให้ได้มากที่สุดเนื่องจากอีกไม่นานวันพิพากษาของแม็กมันก็จะมาถึงแล้วนั่นเองตัดภาพสลับกลับไปที่แม็กหลังจากที่เขาแยกกับโมนาแม็กเขาก็ได้ลองแอบมาค้นเอกสารคดีของมิเชลดูและพอค้นไปค้นมาแม็กก็ได้เจอเข้ากับเอกสารของเอเซอร์บริษัทผลิตยาที่ตัวของมิเชลเคยทำงานให้ซึ่งบริษัทเอเซอร์ก็มีสัญลักษณ์รูปปีกอยู่ด้วยแม็กเขาก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวเนื่องกับมิเชลแน่ๆพระเอกของเราก็เลยนำเรื่องนี้มาถามบีบีเพราะว่าบีบีก็ทำงานเป็นหน่วยอารักขาของบริษัทเอเซอร์อยู่แม็กเขาได้ถามไปว่ามีใครอยากได้ข้อมูลของมิเชลหรือเปล่าเนื่องจากในตอนนี้เขาไปค้นเอกสารของมิเชลตัวเขาเองก็หาแฟ้มคดีของมิเชลไม่เจอแม็กที่สงสัยเจ้านายเก่าของมิเชลเขาก็ได้ถามไปว่าเจ้าหมอนั่นชื่ออะไรและถึงแม้ว่าบีบีจะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายเขาก็ยอมบอกว่าชายคนนั้นมีชื่อว่าเจสันทว่าหลังจากที่แม็กเขากลับไปแล้วบีบีก็ได้เรียกนักสืบจิมให้มาหาเขาซึ่งก็เป็นจิมนี่แหละที่เป็นคนเอาแฟ้มคดีของมิเชลไปโดยที่บีบีก็ได้บอกให้กับจิมได้รู้ว่าข้อมูลของมิเชลน่ะมันไม่ได้มีแค่ในแฟ้มหรอกนะบีบีเขาได้เล่าเหตุการณ์ในครั้งอดีตให้กับจิมได้ฟังซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่แม็กได้กลับมาที่บ้านเก่าของเขาแม็กเขาได้ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งอดีตในตอนที่เขากลับมาที่บ้านและต้องมาเจอกับพวกผู้คนที่บุกเข้ามาในบ้านของเขาเพื่อจะมาเล่นงานมิเชลภรรยาของเขาเองถึงแม้ว่าแม็กจะสามารถจัดการกับคนร้ายส่วนใหญ่ไปได้แต่สุดท้ายแม็กก็ไม่สามารถช่วยภรรยากับลูกในท้องได้อยู่ดีจากเหตุการณ์ในตอนนั้นแม็กเขาก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่หน่วยสืบสวนคดีเก่าและก็ได้อุทิศทั้งชีวิตของตัวเองเพื่อตามหาเบาะแสคนที่มันฆ่าภรรยาเขาให้ได้บีบีได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับจิมได้ฟังพร้อมกับที่เขาก็ได้บอกกับจิมไปว่าทางฝั่งของแม็กน่ะคิดว่ามีใครบางคนในบริษัทนี้ต้องรับผิดชอบซึ่งบีบีเขาก็ไม่อยากให้เรื่องราวมันต้องจบลงแบบนั้นบีบีเขาก็เลยอยากให้จิมจัดการกับเรื่องนี้ให้ที หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เจสันชายคนที่บีบีกับแม็กเคยพูดถึงก่อนหน้านี้โดยทางฝั่งเจสันเขาก็ได้เอาแฟ้มอะไรบางอย่างมาส่งให้กับตัวของนิโคที่เป็นเจ้าของบริษัทท่ามกลางสายฝนแต่พอนิโคเธอได้เห็นเอกสารด้านในเธอก็ได้บอกกับเจสันไปว่าเจสันน่ะขู่เธอเหรอทำเอาเจสันต้องบอกไปเลยว่าตัวเขาเองไม่ได้จะมาขู่แต่เขาก็อยากให้นิโครู้เรื่องนี้ไว้แค่นั้นพอคุยกันเสร็จแล้วเจสันก็ได้กลับมาที่ห้องแต่ในตอนที่เขากลับมาถึงดูเหมือนว่าก็จะมีใครบางคนมารอเขาอยู่ก่อนแล้วด้วยและพอเจสันได้เข้ามาเขาก็ได้เจอกับแม็กที่รออยู่ส่วนทางด้านแม็กเขาก็ไม่รีรอรีบตรงเข้ามาเล่นงานเจสันพร้อมกับที่เขาก็ได้ถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมิเชลในตอนแรกเจสันก็ไม่ยอมบอกแต่ในท้ายที่สุดเจสันเขาก็ยอมบอกความจริงว่าตัวของมิเชลน่าเกี่ยวข้องกับโครงการอะไรบางอย่างและโครงการของเอเซอร์ที่ว่านั้นมันก็เป็นโครงการผลิตยาที่จะทำให้บรรดาทหารของกองทัพมีความแข็งแกร่งขึ้นแต่ทว่าส่วนที่สำเร็จมันมีเพียงแค่ 1% เท่านั้นกลับกันพวกที่ล้มเหลวพวกเขาก็จะต้องทนทุกข์ทรมานจากการเห็นภาพปีศาจมากมายภายในหัวและสุดท้ายบรรดาผู้ทดลองพวกเขาก็จะตามตัวนักวิทยาศาสตร์กลับไปที่บ้านเพื่อทำการสังหารนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยมแต่สำหรับมิเชลมันก็ไม่ได้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นหรอกเจสันได้บอกไปว่าทุกอย่างมันอยู่ในซองบนโต๊ะหมดแล้วถ้าเกิดพาเขาออกไปจากที่นี่ได้เขาก็จะยอมเล่าทุกอย่างให้ฟังหมดเลยทางด้านแม็กเมื่อเขาไม่มีทางเลือกแม็กก็ได้จับตัวเจสันไว้เป็นตัวประกันแล้วก็ได้พาออกมาแต่ปรากฏว่าในตอนที่เขาออกมาจากห้องในตอนนี้เองก็ได้มีตำรวจมากมายมาดักรอจัดการกับเขาแล้วแถมที่มันเลวร้ายไปมากกว่านั้นก็คือได้มีตำรวจคนนึงเปิดฉากยิงใส่แม็กโดยเขาก็ไม่สนเลยว่าด้านหน้าของแม็กจะมีเจสันยืนอยู่ด้วยและแล้วปรากฏว่าเจสันเขาก็ได้ถูกสังหารลงไปจากเหตุการณ์นี้ส่วนแม็กเขาก็พยายามยิงตอบโต้ฝั่งตำรวจพร้อมกับวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิตแม็กเขาได้หนีการไล่ล่าของทางตำรวจมาสักพักหนึ่งจนในท้ายที่สุดแม็กก็ได้มาเจอกับจิมเนื่องจากจิมที่เพิ่งจะคุยกับบีบีเสร็จเขาก็อยู่ที่นี่พอดีนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้จิมมาดักรอเจอแม็กตรงนี้นี่เองทางด้านจิมเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้แม็กหยุดทำแบบนี้และยอมมอบตัวซะแต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังยืนคุยกันอยู่นั้นปรากฏว่าบรรดาตำรวจที่อยู่ด้านนอกก็ได้ระเบิดประตูเข้ามาเลยเปิดโอกาสให้แม็กเขาใช้จังหวะนี้หลบหนีไปได้ทำเอาจิมที่เกือบจะจับตัวแม็กได้แล้วนะหัวร้อนสุดๆไปเลยหลังจากที่แม็กเขาหนีรอดไปได้แล้วตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่โมนาซึ่งเธอก็กำลังกลับไปที่ออฟฟิศของตัวเองแต่แล้วพอเธอมาถึงโมนาก็พบว่ามีใครบางคนได้แอบเข้ามาโมนาเธอก็เลยหยิบปืนพร้อมออกค้นหาชายคนที่ว่านั้นทว่าสุดท้ายคนที่แอบลอบเข้ามาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเนื่องจากเขาคนนี้ก็คือแม็กพระเอกของเราที่กำลังนั่งดูวิดีโอบางอย่างอยู่วิดีโอที่แม็กเขากำลังเปิดดูมันก็เป็นวิดีโอของลูมิโนที่มาจากซองเอกสารของเจสันนั่นเองเนื้อหาในวิดีโอก็เป็นการสัมภาษณ์ลูมิโนเกี่ยวกับเรื่องตัวยาของบริษัทเอเซอร์ที่ใช้ทดลองกับเขาลูมิโนได้บอกไปว่าเจ้าสิ่งนี้มันทำให้เขาแข็งแกร่งมากๆไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ตรงหน้าลูมิโนเขาก็ไม่เคยเกรงกลัวเลยแถมเรื่องผลเสียตัวเขาเองก็ไม่ได้รับผลกระทบด้วยหมายความว่าสำหรับลูมิโนแล้วตัวยาที่ได้มาจากบริษัทเอเซอร์มันก็เหมือนกับพลังอำนาจที่เทพเจ้าประทานพรให้เขาเลยด้วยซ้ำทางด้านแม็กพอเขาได้รู้แล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของมิเชลก็คือลูมิโนพระเอกของเราก็ได้เตรียมตัวพร้อมกับอาวุธที่จะไปล้างแค้นในทันทีและถึงแม้ว่าโมนาเธอจะพยายามห้ามเอาไว้เพราะว่าเธอก็รู้ดีว่าลูมิโนอันตรายแค่ไหนแต่ในท้ายที่สุดเธอก็ไม่สามารถหยุดยั้งความแค้นของผู้ชายคนนี้ได้ นั่นเลยทำให้แม็กตอนนี้เขาได้บุกเดี่ยวมาที่แร็กนาร็อกและเขาก็ได้ไล่จัดการกับลูกน้องของลูมิโนไปทีละคนทีละคนไม่ว่าจะมีกี่คนดาหน้าเข้ามาแม็กเขาก็ไม่เคยปราณีทั้งนั้น ซึ่งด้วยความโหดเหี้ยมและความสามารถของพระเอกของเราแม็กเขาก็สามารถจัดการกับคนของลูมิโนไปได้หลายคนเลย แต่แล้วในตอนที่แม็กเขาได้เดินเข้ามาในห้องด้านในสุดปรากฏว่าลูมิโนที่ดักรออยู่ก็ได้โผล่มาเล่นงานเขา และด้วยความสามารถที่ลูมิโนได้มาจากยาของเอเซอร์ มันก็ทำให้เขาไร้ซึ่งความกลัวจนแม็กไม่สามารถทำอะไรได้ ในตอนนี้แม็กเขาเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ จนแม็กเขาเกือบจะถูกลูมิโนเล่นงานแล้วทว่าจู่ๆบีบีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาจัดการกับลูมิโนไปซะก่อนทำให้จากการช่วยเหลือของบีบีแม็กเขาก็เลยรอดตายจากเหตุการณ์นี้มาได้ และหลังจากที่แม็กเขาได้รับการช่วยเหลือบีบีก็ได้พาแม็กเดินออกมาจากที่นี่ทว่าระหว่างที่แม็กเขากำลังชะล่าใจอยู่นั้นแม็กเขาก็ได้ถูกโจที่ดักรออยู่เล่นงานเข้าอย่างจังไม่หนำซ้ำบีบีที่เพิ่งจะมาช่วยเขาก็ได้หักหลังโดยการจับแม็กใส่กุญแจมือ แล้วก็ได้พาแม็กเดินมาที่ท่าเรือเพื่อจะจัดการปิดปากแม็กที่นี่ ระหว่างที่กำลังเดินมาบีบีก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับแม็กได้ฟัง ซึ่งความจริงนั้นก็คือตัวเขาเองนี่แหละที่อยู่เบื้องหลังการทดลองของเอเซอร์ทั้งหมด แต่พอมิเชลเธอเริ่มมีปัญหากับบีบีเพราะว่าตัวของเธอเองก็รู้สึกไม่ค่อยชอบใจในการทดลองนี้สักเท่าไหร่ ฝั่งของบีบีที่ไม่อยากให้มิเชลเป็นปัญหาในอนาคต เขาก็เลยส่งให้ลูมิโนไปจัดการกับมิเชลเพื่อปิดปากนั่นเอง และพอมาถึงวันนี้มันก็เป็นตาของแม็กแล้วที่ต้องถูกจัดการ โดยที่บีบีเขาก็ตั้งใจจะจับแม็กถ่วงน้ำซึ่งก่อนที่จะทำแบบนั้นบีบีก็ได้เอายาสองหลอดใส่กระเป๋าของแม็กเอาไว้เผื่อที่ว่าในตอนที่มีใครมาเจอร่างของแม็กพวกนั้นก็จะคิดไปว่าแม็กน่าจบชีวิตของตัวเอง โดยที่ต้นเหตุมันก็มาจากยาที่บีบีได้ใส่เอาไว้ แต่แล้วก่อนที่เรื่องราวมันจะลงเอยด้วยการตายของแม็กปรากฏว่าในตอนที่โจกำลังจะเอาเชือกมาผูกกับมือเขาแม็กเขาก็ได้ใช้จังหวะนี้เล่นงานทั้งบีบีและก็โจ หลังจากนั้นเขาก็ได้กระโดดหนีลงไปในทะเลที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ส่วนทางฝั่งโจกับบีบีพวกเขาก็พยายามที่จะยิงจัดการกับแม็กให้ได้ทว่าถึงแม้พวกเขาจะยิงไม่โดน แต่ยังไงซะแม็กก็ต้องตายอยู่แล้ว เพราะว่าด้านล่างนั้นมันเย็นมากๆ เมื่อคิดได้แบบนั้นเนี่ยบีบีกับโจก็เลยพากันกลับไป ส่วนทางด้านแม็กเขาก็พยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำอย่างสุดชีวิต แต่ด้วยความที่น้ำมันก็เย็นจัดแม็กที่ทนไม่ไหวก็เลยได้จมลงไปด้านล่างทว่าก่อนที่ลมหายใจของแม็กมันจะหมดลงจู่ๆแม็กก็ได้ยินเสียงของมิเชลว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาของเขา และจากเสียงที่ว่ามันก็ทำให้แม็กได้สติฟื้นกลับมา จนในท้ายที่สุดเขาก็สามารถว่ายน้ำกลับมาที่ชายฝั่งได้สำเร็จ แต่ถึงแม้ว่าแม็กเขาจะขึ้นมาได้แล้ว อีกไม่นานยังไงแม็กเขาก็ต้องตายจากอาการหนาวจัดอยู่ดี ซึ่งทางเดียวที่มันจะทำให้เขารอดตายจากเหตุการณ์นี้ไปได้ ก็คือตัวของแม็กต้องดื่มยาที่บีบีใส่ไว้ในกระเป๋าของเขา เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว พระเอกของเราก็ได้ดื่มยาสองหลอดนี้ลงไป และผลกระทบจากยามันก็ทำให้แม็กเห็นปีศาจภายในหัวมากมาย แต่กลับกันมันก็สามารถทำให้แม็กรอดตายจากเหตุการณ์นี้มาได้ หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่จิม ซึ่งจิมเขาก็กำลังสอบสวนพวกตำรวจ โดยความที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็พยายามฆ่าเจสันและแม็ก และถึงแม้ว่าหัวหน้าของคนพวกนั้นจะได้เดินเข้ามาต่อว่าจิมเกี่ยวกับเรื่องที่เขากำลังทำอยู่ แต่ปรากฏว่าจิมก็ได้แจ้งเรื่องนี้กับ FBI ไปแล้ว นั่นเลยทำให้ตอนนี้ทาง FBI ได้เข้ามาจัดการกับพวกตำรวจที่ทำเกินหน้าที่ แถมพวกเขาก็กำลังจะบุกไปจับตัวบีบีที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดด้วยทว่าสายของบีบีที่แฝงตัวอยู่ก็ได้โทรมาเตือนเขาซะก่อน ทางฝั่งบีบีพร้อมกับการ์ดของเขาก็เลยกำลังจะหนีไปจากบริษัท แต่ก่อนที่เขาจะได้ออกไปจากที่นี่ ปรากฏว่าแม็กก็ได้โผล่มาพร้อมกับกราดยิงอย่างไม่ยั้ง และด้วยความที่แม็กในตอนนี้เขาก็ไม่เกรงกลัวอะไรแล้ว ทางฝั่งบีบีกับโจก็เลยจำเป็นต้องหนีเอาตัวรอดอย่างหัวซุกหัวซุน และหลังจากที่กลับเข้ามาในบริษัทบีบีก็ได้โทรบอกให้นิโคส่งฮอมารับเขาที่ดาดฟ้า เนื่องจากในตอนนี้เองแม็กซ์เพนก็กำลังมาตามเช็คบิลกับพวกเขาแล้ว แต่ยังไงซะบีบีเขาก็รู้ดีว่าอีกไม่นานแม็กต้องตามมาทันแน่ๆ ก่อนจะขึ้นไปบนดาดฟ้าบีบีก็เลยติดตั้งระเบิด C4 เพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ ส่วนทางด้านแม็กที่ตามขึ้นมาเขาก็ได้เจอเข้ากับลูกน้องของบีบีมากมาย แต่ไม่ว่าตัวเขาจะถูกยิงหรือถูกทำร้ายมากแค่ไหน จากฤทธิ์ยาที่ดื่มเข้าไป มันก็ยังไม่มีใครสามารถหยุดแม็กได้อยู่ดีทว่าตัวยามันก็ไม่ได้มีแค่ผลดีเท่านั้น เนื่องจากมันก็ทำให้แม็กเห็นภาพของปีศาจมากมาย แถมเขาก็ยังเห็นภาพของมิเชลจนไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลยด้วย ระหว่างที่แม็กกำลังจมอยู่กับภาพในหัวของเขา จู่ๆโมนาที่ตามมาก็ได้เข้ามาเตือนสติ ซึ่งโมนาก็ได้บอกกับแม็กไปว่าเธอจะพยายามถ่วงเวลาทุกคนเอาไว้ให้ทว่าก่อนที่เวลามันจะหมดลงแม็กเขาก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง หลังจากพูดจบโมนาเธอก็ได้ออกไปทำหน้าที่ของเธอ ซึ่งโมนาเธอก็ได้มาเจอเข้ากับโจที่กำลังติดตั้ง C4 อยู่ และเนื่องจากโจก็พยายามจะขัดขืน สุดท้ายโมนาก็เลยจำเป็นต้องจัดการกับผู้ชายคนนี้ แต่แล้วก่อนที่โจเขาจะตายลงไป ปรากฏว่าโจก็ได้ตัดสินใจจุดระเบิด C4 ที่เขาเพิ่งติดตั้งก่อนหน้านี้ และจากระเบิดที่ว่ามันก็ทำให้เกิดความเสียหายมากมายตามมาทว่าจากการระเบิดเมื่อสักครู่มันก็สามารถเรียกสติของแม็กให้กลับมาได้เหมือนกันทำให้ตัวของแม็กที่ได้สติขึ้นมาแล้ว พระเอกของเราก็ได้ตามขึ้นมาจัดการกับบีบีบนดาดฟ้า ซึ่งสุดท้ายแล้วพอทั้งสองคนได้มาเจอหน้ากันแม็กเขาก็ได้เลือกที่จะไม่ฟังคำแก้ตัวของบีบีอะไรทั้งนั้น และแม็กเขาก็ได้ลงมือลั่นไกจัดการกับชายตรงหน้าลงไป นั่นเลยทำให้ในท้ายที่สุดความแค้นของแม็กที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็ได้จบลงที่นี่ ซึ่งพอเรื่องราวทุกอย่างมันได้จบลงไปแล้วแม็กเขาก็ได้ถูกตำรวจที่ตามมาจับตัวกลับไป แต่ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะต้องลงเอยแบบนี้แม็กเขาก็ไม่เคยนึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแม้แต่น้อย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Max Payne คนมหากาฬถอนรากทรชน โดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.3 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 29% นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชื่นชอบคลิปนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็มาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับ ว่าตัวหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งสุดท้ายนี้ก่อนที่พวกเราจะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ